ทุกคนวันนี้มาส่งคนที่ วัด สว่างอารมณ์นะคะกำลังขี่รถกลับแล้วนะคะ ชมบรรยากาศกันนะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์ เลี้ยวซ้ายก็จะไปทางวัดโลกนะคะเลี้ยวขวาเข้าอุตรดิตถ์บขสนะคะ ชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ก็จะมีตลาดนะคะ ของขายเยอะแยะมากมาย ไปก็วัดไปล้อมนะคะ จะถึงตลาดแล้วนะคะข้างหน้า ตลาดนะคะ จะเป็นตลาดทุ่งยาง มีโลตัสสาขาย่อยนะคะ จะเป็นวัดนะคะ วัดโพธิ์ทอง ส่งผู้โดยสารก็100 บาทนะคะ นี่กำลัง ขี่รถกลับ บขสที่หน้าวัดแล้วนะคะ อากาศท้องฟ้าก็ ฝนจะตกครึ้มๆนะคะ มาทำงานกันนะคะทุกคน ไก่ทอดหาดใหญ่ จะตกดินแล้วนะคะ มาถึงวัดแล้ว พาไปชมบรรยากาศที่วัดหน่อยนะคะ วัดไผ่ล้อม บรรยากาศ
ครับตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีในการใส่บาตรดอกไม้นะครับ ก็รับบุญรับกุศลกันไป
มีงานพอดี
ทั่วหน้าเลยนะครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่ได้ มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา
วัดไผ่ล้อมนะคะ
กับทางวัดไผ่ล้อมท่านพระครูโอภาสยากิจก็ขอ อนุโมทนาสาธุขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้มาร่วม งาน ใส่บาตรดอกไม้วันนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญได้พบกับสิ่งที่ดีๆนะครับตามที่ท่านปรารถนาทุกคน
มาชมบรรยากาศพอดีนะคะที่วัด ไผ่ล้อมนะคะ สาธุสาธุ
ครับ ก็ ขอ อนุโมทนาสาธุในน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องที่ให้ความอุปการะ กับทางวัดไผ่ล้อมให้ทางวัดไผ่ล้อมได้มีการ
พ่ออู่ทองนะคะ
ทำบุญในตอนเย็นวันนี้ก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศล ของพ่อแม่พี่น้องที่ได้ มาร่วมเป็นบุญเป็นกุศลครั้งนี้
สวยงามไหมคะ เพื่อนๆที่วัดไผ่ล้อมที่อุตรดิตถ์นะคะ
ก็เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขความเจริญในชีวิตของท่านนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของท่านซึ่งเชื่อว่าคำว่าไม่มีคำว่าไม่ได้ขออย่าได้เกิดขออย่าได้มีแก่ตัวท่านเลยนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
โบสถ์นะคะ
จะคิดจะนึกสิ่งใดแล้วถ้าไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ไม่ผิดศีลธรรมอันดีงามแล้วขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ของท่าน จงมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของท่านขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเลยนะครับ
สาธุสาธุ บรรยากาศที่วัดไผ่ล้อมนะคะพอดีมาส่งผู้โดยสารที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ทางผ่านพอดีนะคะพามาชมบรรยากาศที่วัด นี่นะคะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ ที่วัดไผ่ล้อมอุตรดิตถ์นะคะ สาธุสาธุ ไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ